ด้อ
จ้าแม่
คิดฮอดเด้อฮักกันเด้
สำบายดีพี่น้องฮักฮักฮักแม่
อ
จ้า มาจังใดก็ดี มาจังใด
FC เพิ่นฝากมาไล่ไม่พออยู่ค่า
มาไหว้พ่อยุทธจ้า
จ้า
ดูแลอีหลาสัตว์
เจริญเจริญในโลกเด้อขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนให้พี่น้องฮักแพงอีหลาโดน
อ๋อ
รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ
หยอดไปเรื่อยๆนะครับ
สาธุสาธุ
ฝากให้ลูกไปเต้ามา
ขอบคุณคุณ ตั้งใจเรียนเอา ตั้งใจเรียน มันวัดแต่จะทำตัวให้น้ำเต็มแก้ว นี่กินยังไงก็ เพราะว่าวันไหนว่างเดี๋ยววันไหนว่างก็มาเรียนไม่ได้จำเป็นต้องมาเรียนทุกมื้อเวลาว่างมา พอกระยุของพองสิล่ะรีอยู่น้ำมุมอับมุมมืดจังซี่ นะจ้าเจริญเจริญลูกสาธุสาธุ โอ้ยพูดบ้านฮักคนแตกเพิ่ม
น้องน้องนะ
ใส่เสียทีมเนี่ยเลยเตรียมสนามหรอ
ขอบคุณจ้า
จ้า
ว่ามันนี้เพิ่นให้ศิลปินใช่ศิลปินหลายคนเนี่ย
แพ้สิบ่ได้เคียงเลย สิบ่ได้เคียง
หึ
เอาแค่เสียงออกถึงเวลาเล่นเขาเล่น จะเปิดบางหนึ่งซ้ำชู่ซื่อๆกับ แรงไปแล้วพะนะ
มันบ้าน
พี่น้องครับ
หลายเนาะ
FC ฝากมาให้อีพ่อยุทธว่าถึง
จ้า
คนหลาย
อะไรดอกรักอะไรก่อน เจริญเจริญเด้อเจริญทั้งผู้ให้ เจริญทั้งผู้ที่
เดินทั้ง รับ
เป็นสะพานบุญมาให้
ทั้งผู้รับ
สาธุสาธุอ่ะ
ทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ
ฝากแมตติ้งไว้บัดนี้
เอาอันนี้ไว้เทิงหันเด้อ
เอาขึ้นหิ้งไว้ก่อน
อะไร แล้วก็ฮักกันไปเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครอบครัวเดียวกันแล้ว เมื่อไงอีแม่ก็ดีให้พี่น้อง
ไปนำรถคันนี้แม่นบ่
แม่นพอหยุดขับคันนี้ล่ะแม่
นี่เราสองเท่ากัน
อ้าวพ่อยุทธเป็นคนขับ
แม่นแม่
โอ้ยแล้วได้นอนบ่
โอ้ยกันนอนบ่พอชั่วโมงแล้วแม่
เป็นห่วงเด้อ <laughs> ห่วงการพักผ่อน
นี่แหละแม่เขาขึ้นไปลักโทรศัพท์อยู่
ถอดไว้ที่นี่เหรอผมก็เด้ขามานี่เหรอเนี่ย
หน้ารถนี่เลย
<laughs> บ่
ขากับมาสิเหรอ
อืม
พากันก็นอนอยู่ทางนี้เด้แม่กับพ่อยุทธ
มันก็ขึ้นมานี่เหรอมัน จักว่ามาอะไรได้เนี่ยขึ้นมามันก็ติด
คนทางนอกมั้ง
คนทางนอกแล้วพ่อยุทธนำเอาได้อยู่
บ่
จ้ะ ในอีแม่เอาอัน
เอาข้าวมาให้
ทั้งข้าวเอาทั้งทอดหมูทั้งอัน
ทอดหมู กินบ่หมดก็แบ่งลูกๆกิน
จ้า
ผมบ่เก็บไว้จักเที่ย
เออ <laughs> แม่น
ปั่นลูกปั่นเต้าไปละแม่
ลูกเต้าผมหลาย
ให้เทิงติ๊บ
เนี่ย
เบิ่งแหน่
ให้หมดเนี่ย
ไอ้ต้องเข้ามาอีกแล้วบัดนี้
เบิ่งแหน่ ให้ทั้งกระติบให้ ทั้งกระเป๋าพะละ
<laughs>
<laughs> อีแม่ก็จะเป็นดีให้แม่แม่ซื้อหยังก็แม่
เต้าแล้วล่ะ
ซื้อแม่มัง
แม่มัง
เออ
ศรีสะเกษคนอุทุมพร
อ
คนอุทุมพืรคนศรีสะเกษเอาเก็บอันนี้ก็
ม เอาไว้แม่มันอันตราย
เก็บไว้ก่อน
พิสัย
เพราะว่ามัน
เอาขี่มอไซค์เนาะ
อืม
เอาห้อยไว้เนี่ย
ไป
เอาเมียนโทรศัพท์นะ
สิเล่นจังใดเนี่ยเอา ใส่เสียงเบาครับ
กระเป๋าเอาโทรศัพท์มาเอาไปถ่ายคลิป
โอ้
กระเป๋า <laughs> อ้ายก็มานั่งท่า
จะมาถามพ่อเรื่องนี่ไงเดี๋ยววงต่อก็มาสมัครไว้ก่อน
<laughs>
อ๋อ
โอ้วงสอง
วงสอง
ครับ
โอ้ยวงสองมันยังไม่ได้เป็น
ปิด มันนานมันนาน
แล้วมันยังเป็นวุ้นอยู่เลย
มันนานกว่าเราจะปิดวง
แต่พอดีเห็น
ว่าจะปิดอีกรอบหนึ่งมันตั้งจะไปเปิดใหม่
แม่นแม่กว่าเราจะมาซ้อมโน้นช่วงปิดวงค่อยทักหาบอสเดี๋ยวแกจะประกาศ
เออ
ไปเองเลย
ทางเพจ ประกาศลงทางเพจรับสมัคร
เออ
แผนกนั่นแผนกนี่
อ๋อไปแผนกนู้นแผนกนี้แผนก
แม่นจ้า
ไม่ใช่ ที่31คือวันทำงาน
ก็คือเห็นผมเห็นกำลังทำเวทีดูปุ๊บปั๊บก็ไต่ แล้วมีน่าจะเป็นช่างสุกอะ
ใช่ครับช่างสุกเริ่มลงมือแล้ว
ที่ทำใช่ไหม ใช่พอดีผมว่าที่เนี่ยผมคือเห็นว่าผมก็ ออกเหล็กแต้มเหล็กเกิด
ไม่ได้ห่วงช่างสุกเขาทำคนเดียว
จ้าครับ
ส่วนมากแกจะไม่
อ๋อ
ให้ใครทำด้วยเพราะว่า มันเกะกะแกบอกว่า
ครับ
ช่างสุกแกจะทำคนเดียวตลอด
ครับ
คือ
เพราะว่าเขา
ตั้งแต่ไอ้ ฤดูกาลนั้นผมก็ทัก
เป็นอันนี้เนาะ
เขาช่างฝีมือแล้วนะ
จะมาแล้ว
ตั้งไฟใช่ไหม
นะ
ตั้งไฟอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเป็นเวทีก็ทำ
ไม่ช่าง สุกเป็นเวที
อ๋อเวที
เป็น ใช่ใช่ครับ
ตั้งเวที
แกจะคือ มาตรฐานช่างก็คือแกจะตัดสเปคเดียวจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอันนี้คือขาอันนี้คือเล็กตัวนี้คือแกรู้ว่าจะตัดเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็
เมน อืม
แล้ว
ได้เวลาแกก็วางแล้วก็จิ๊ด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 อย่างเดียว
คือจะมาตั้งแต่ฤดูกาลนั้นผมก็ทักหาบอกตุ้ยแล้วผมก็บอก
ชำนาญเลยชำนาญ ชำนาญเหลือเกิน
หาปาอำนาจแล้วไปเรื่องงานอะไรผมมันก็คือยังไม่ลงตัวแต่ติดตามผมติดตามมาตั้งแต่ คลิปแรกเลยที่ดูบอสคือ
แล้วเป็นคนที่ไหนอ่ะ
ผมเป็นคนโคราชอำเภอพระทองคำติดกับจตุรัสชัยภูมิ
อืม อ๋อแถวน
เหรอ
ครับ
นไทยโคราช
ครับอยู่ใกล้เป็นบ้านเสียนนท์น่ะ
แต่บ้านสุนารี
บ้านตะกแตนนั่นเนี่ย
เออ
สุนารีตะกแตนอยู่พระทองคำนั่นน่ะ
คือจะมาตั้งแต่
แต่ก่อนเป็นนนไทย
ใช่ใช่เป็นนนทไทย
เดี๋ยวนี้แยกเป็นพระทองคำ
อ๋อ
เป็นพระทองคำ
นี่ก็ลูกเขยกับอยู่นนทไทย
วันนั้นดู
ได้พ่อดองกับอยู่นนทไทย
ผม ดูนี่ครับดูคลิป ไปดูงานของ ผู้ใหญ่คำผาน
แถวตะกี้ก็อยู่น้ำกันกับพวกบ้านตะลุกพักไร่แถวนั่น
อ๋อดูข้างใน
เออ
ดูอันนี้ผู้ใหญ่ผมเจอ
แถวทับรัง
งานชายเนี่ยบ้านผมใกล้ๆกันเลยบ้านผมอยู่บ้านสะพะ
เออ
ตำบลสะพะบ้านสะพะ
มีญาติพี่น้องอยู่เยอะแถวทับรังแถวตะลุกพักไร่
ครับ อ๋อทับลังกุตดำ
จ้ะ
ครับ
นี่เป็นคนชัยภูมิแต่ว่าพูดโคราชกับปอคือกันเพราะว่าญาติ
ก่อนผมก็อยู่ในป่า
พ่อน่ะบอกพ่อยุทธน่ะบอกคนจะพูด
ใช่ใช่
ก่อนผมเคยนานหลายปีได้อยู่กับป๋ารวยรวยจ๋าที่ทำหนังกะตี
อ๋อจ้ะ
แกไม่ก่อนแกเป็นใช่ป๋ารวย
ป๋ารวยพ่อยุทธรู้อยู่
รู้
เมื่อก่อนเนี่ยผมเรียกแกมาหา
คนเคย
ทำวงอยู่นั่นก็เป็นวงสตริงสมัยนั้นน่ะ
อืม
เป็นลิ้นทองเอเชียโคราช
ใช่
แกเป็นคน booker เขาเรียก
เมื่อ
booker งานในสมัยก่อน
ครับ
นั่นแหละ
แล้วเลยแกจะทุกวันนี้แกจะทำมวย
ใช่ ผมก็อยู่แกมาหลายปี
ทุกวันแกก็ยังทำอยู่เมื่อไม่กี่วันก็
แต่เมื่อก่อนผมเป็นสตริงมันลิ้นทองเอเชียโคราชแล้วเนี่ยก็อยู่กับพวกวาเลนไทน์
อืม
วาเลนไทน์เทอร์โบเฮดเดอร์
อ่า อ๋อ
ครับผมทำสตริงนี่มาก่อนเนี่ย
กับรวยจ๋าก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมให้ความเคารพนับถือ
แบบอยู่ ครับเมื่อก่อนผมก็อยู่กับเขาอยู่กับป๋ารวย
แกอยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อนั่นน่ะ
ครับ
อ๋อพ่อยุทธเป็นคนขับรถ
จ้า
อ๋อต้องรอ
พอหยุดเอาซุอย่างล่ะแม่
ต้อง
รอให้เปิดฤดูกาล
ครับเดี๋ยวผมจะมาถามพ่อก่อนไงครับเพราะ
<laughs> ว่าแต่ได้
ฤดูกาลก็คือประมาณ
ว่าแต่ได้เงิน
อ๋อ
เขาจะประกาศรับสมัคร
เออเป็นโฆษกกับปานนัน
<laughs> จ้า
โฆษกหน้าเวที
ยังอะไรแม่ว่าจะเป็นเงิน
โฆษกตลกได้หมดแล้วพอหยุด
ทุกอย่างผมรับจ้างนะ
ตลกกับปานนันน่ะ
ทุกอย่างผมรับจ้างนะ
จ้า
แม่นแม่
ครั้งแรกที่มาเดินมาเห็นไฟเสียง
โฆษกตลกว่า
เออเห็นแต่เป็นตา
เห็นเวทีขนลุกเลย
<coughs> ว่าแต่ได้เงินแล้วเอาหมดล่ะแม่
ไม่ต่างกันเวทีตอนนั้นก็
แล้วมันมีเรื่องที่แปลกที่สุดก็คือเรื่องน้องอ่ะแก่ผมเลย
<laughs>
ครับ
คือผมเป็นคนติดตามก่อนตั้งแต่ก่อนที่น้องจะมาตั้งแต่บอสน่าจะปะทะกับหนังนันทวันคลิปแรกของผมที่ดูสาวน้อยเลย
โอ้
ใช่ครับแล้วเห็นบอสอ่ะเห็นบอสก็ถ่ายแล้วผมถามน้องว่าคนนี้คือใคร
อืม
แล้วน้องชายผมเขารู้บอกว่าคนนี้เป็นยูทูบเบอร์ผมก็ไม่รู้ยูทูบเบอร์คืออะไรผมก็ดูบอสมาเฮ้ยคนนี้ก็เขาไปถ่ายดีเจซับบะ แล้วเวทีติดกับจอของนันทวันเลยเพราะผมดูเครื่องเสียงเมื่อก่อนผมไม่รู้
อืม ครับ
สาวน้อยตั้งแต่ก่อนน้องมาเลยผมจำเลยแล้วก็มาคลิปที่เล่นที่โล่งๆเลยอะ แล้วเป็น
เฉพาะ FC ของอนันต์ก็เต็มเวทีเต็มลานแล้วตอนนี้ ใส่เสื้อทีมอีกต่างหาก เนี่ยศิลปินรับเชิญเนี่ย นันอนันต์เนี่ย หนุนรู้กัน
คนเยอะผมมาโรงงานเยอะมากเลย
ไปเล่นสายกับวิกแตกซุมื้อ
จ้า
เอาไว้นี่ละเท่าๆเอาไว้นี่ละ
มนต์ได้มนต์ขลังดีขนาดนี้
เอาเสียไว้
แต่มึงค้างกับอุ้งอิงอุ้งอิงเพียงนี่แหละ
มนต์ทาง
<laughs> อุ้งอิงอุ้งอิง
แม่ก็ท่องคาถาอุ้งอิงอุ้ง
มัน
ถ้าอุ้งอิงอุ้งอิง
อิงอุ้งอิง
เนี่ยแม่
อุ้งอิง
ถ้าแก่ผมก็เนี่ยนะครับ
เพียง
คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ครับ
คือที่โรงงานนี่มันก็คืองานไม่มีเลยครับ
อืม
เขาดูคนงานออกแล้ววันนั้นเถ้าแก่เขาก็ดูแล้วเขา ดูเรียกน้องอ่ะ
อืม
บอกเด็กคนนี้บอกใช่แล้วมันเด้งขึ้นมาของอะไรอ่ะ คลิปหนึ่งอ่ะแบบเนี่ยน้อง
มื้อนี้หลวงปู่สุขก็ถามหา
ว่า
บ่รู้ว่าเป็นหยังอะถามหาพ่อยุทธกับถามหาอุ๋งอิ๋งพะนะ อยากเห็นพะนะอยากคุยนำ
ที่น้องบุญมากใช่ไหมครับน้องบุญมาก
วันนี้ ใช่ เห็นแล้วส่งโทรมา พอดีกับดูคลิปว่าพ่อยุทธเกิดเหตุเมื่อคืนเลยไม่รู้ว่ามีอะไรกับ หลวงพ่อแกบอกคิดถึง ก็เลยแวะไปทางนั้นเดี๋ยวสิแวะกราบหลวงพ่อท่าน แกนั่งกินข้าว ค้นหามา เดี๋ยวรูปให้ดู
ไม่น่าเชื่อดูขนลุกทุกคลิป
เออ
ดูแล้วยิ่งของน้องเนี่ยผมดูเนี่ยผมแบบ มันถ้าเพลงมันไม่รู้ว่าน้ำตาไหลจริงๆ
จ้า
มันแบบ
อันเว้าปฏิว่าประยุทธ์อุปโลก นี่ครับนี่นะส่งมานี่หลวงปู่ถามหาพะนะ
เดี๋ยวพอหยุดสิเว้าคลิปเต็มๆให้ฟัง
นี่ นั่งกินข้าวอยู่นี่ คือทอดพะนะคือทอดพอยุทธคือทอด อีหลาอ้อมมาทางนี้เขาได้บ่ลูก หลังเขาบ่ได้ติลูกพันลาเขาบ่ได้เขาลาเขานาเลยเพราะสลาก็ปีนมาทางนี้เลย แต่ไปข้างหน้าลูกเดินไปข้างหน้าเดินเดินมันจะมีทางออก อันมองนี่เพิ่นปิดติลูกนี่แม่ขางเครื่องปั่นไฟเขาปิดติรถเธออยู่ไส แล้วตรงนี้เขาเปิดให้ไหมประตูเหล็กตัวนี้เดี๋ยวให้พี่หมอนเองไปลูก พี่หมอนเอง หมอนเอง เดินไปมองนี่ดูลูกเพิ่นเปิดให้บ่ ถ้าไม่เปิดก็คือออกไปด้านหน้าเลยเดินไปเดินไป
เอาโทรศัพท์
พ่อเอก
โอ้ยก็จังเว้ากันไปทางค่ะ
คุณลูกสาว งงอิงงงอิง
อีหลามาแล้ว
พ่อเอก
เออ
มานี่สิบอกเรื่องหนึ่งสู่ฟัง ตายมาโลด
คนถ่ายลูกสาวอยู่พุ่น
ให้ลูกสาวเหรอ